สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า ครอบครัว Kaewta Family นะคะ วันนี้วันพ่อขอให้คุณพ่อทุกท่าน ทุกเชือกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พ่อดอยนะคะ วันนี้น้องนโมมา เอาพวงมาลัยแล้วก็กล้วยมาให้พ่อดอยวันพ่อนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพ่อดอย วันนี้น้องแก้วตาพี่นพรัตน์ก็จะไปหาพ่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องมา
น้องสวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปหาพ่อสินทรัพย์ น้องจะไปหาพ่อสินทรัพย์นะคะ วันนี้
พี่มิ้นไล่เอาก็ได้ลูกไล่ก็ได้พี่มิ้น ช่วยข้างล่างก็ได้ลูกไม่ต้องขึ้นหรอก
สูงมาก พอแล้วพอแล้ว
มานี่มานี่ ช่วยจับพี่กล้อง โอ้พูดต่อไปเลย ช่วยต่อไปโว้
อย่างในกล้องก็ได้ อยู่ข้างล่างไม่เป็นไรหรอก ไป ละ พระเอกมาจนได้ พาน้องแก้วไป ไหว้พ่อนะคะวันนี้วันพ่อ
ไปไหว้พ่อแล้วไปกินอาหารกับพ่อ
ไปกินอาหารกับพ่อค่ะไปกินข้าวเช้ากับพ่อ น้องน้องมานี่มา พ่อระวังมือ ใช้
เอาลงมา
ชุลมุนวุ่นวายกันนิดๆนะคะพี่
พี่มิ้นปล่อยเลยให้พี่โจจับ
พี่โจ
จับไหน จับ เดียวดิอ๋อจูงไปเลยปะ จูงดาราน้อยไปด้วย
ไปเลยพี่ป้อมเดี๋ยวมันเดี๋ยวเพชรก็มา
พี่มิ้นไล่
เพชรนะ มา กินคนเดียวเลยเนาะ ไม่แบ่งคนอื่นเขาเลย
โลโก้หายไปไหน
ปอคอเอาไปบวงสรวงค่ะ บวงสรวงละครนะคะวันนี้ วันนี้กองถ่ายมาเริ่มถ่ายทำที่บ้านน้องแก้วตาแล้ว ตอนนี้กำลังไปถ่ายอีกซีนหนึ่ง เพชรมาเพชรมาเพชรมา ไปกันค่ะพี่ๆนำทีมโดยน้องแก้วนะคะ แม่เดือนฉายพี่นพแล้วก็แม่เพชร เราไป กินดินเนอร์ยามเช้าในวันพ่อ กับพ่อศิลป์กันค่ะ คุณพ่อศิลป์ อย่าว่าแต่น้องแก้วเลยหนุนแม่เพชรหนุนไปอาลาดแล้วหนุนหนุน ลิวแล้วหนุน เพชรไปไหน มานี่ เพชร มานี่มา มาลามา ใส่ทางลัดพิเศษเลยเนาะโอ้ยโอ้ยผู้สาว โอ้ยผู้สาวสิไปหาผู้บ่าวโอ้ยใส่ทางลัดพิเศษแม่เพชร พูดนะพูดนะ เฮ้ย นี่เราก็เตรียม ของกินมาเยอะแยะเลยนะคะพ่อรุนเตรียมของกินมาเต็มคันรถเลยก็วันนี้เมื่อเช้าคุณพ่อเพิ่งไปรับสับปะรดมาจากบ้านน้องมิ่งใช่ไหมคะพ่อสับปะรด
มาจากบ้านเรานั่นนะ
เอาบ้านเราเหรออ๋อ
อ๋อมาจากบ้านน้องนี่
พูดถูกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้แม่เพชรอุ้แม่เพชรไม่สนใจใครเลย
ให้พ่อสินให้พ่อสินให้พ่อสิน
แล้วก็ กล้วยนี้กล้วยใช่กล้วยจากพี่ FC ทั้ง8ท่านไหมคะ ฮะแม่
ใช่จ้าแล้วก็แบ่งไว้ให้แก้วตาด้วย
แบ่งไว้ให้แก้วตาด้วยเอามาให้พ่อสินด้วยไปซิไปดู ไปหา คุณพ่อ ไปหาคุณป๋าก่อน ไปหาคุณพ่อก่อน วันพ่อ
ไปเลยไปไอ้กินเลยไปกินเลย
อ่ะ เอาพี่โน้ตวะ เออกินกับพ่อ
กินกับพ่อเว้ย งาเหมือนกัน
รอเหมือนกัน โอ้ย
สาวไม่ไปกินกับพ่อเลย
พอสินได้กล้องดิ้นกล้องใหญ่เดี๋ยวนี้นอนม่วนนอนแสบ
แก้วตาไปกินกับพ่อแหละ
ไปกินข้าวเช้ากับพ่อหนุนไป อุ้ยแม่เพชรไม่ต้องห่วงหรอกพ่อปล่อยแม่เพชรมานะแม่เพชรบังทุกคนน่ะเพราะว่าผู้บ่าวเขาเดินเข้าหาเองเขาเลย
ให้พ่อสินทรัพย์มีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไหนเนาะไหนเนาะตัวแสบอยู่ใส่เนาะ ตัวแสบอยู่ใส่เนาะ
เพชรเพชรเพชรไม่ถอยนะเพชร
ดูลูกสาวกล้าหาพ่อมาเฮานะครับ
หามุมก่อนสิคะลูกสาวโอ้ลูกสาวไม่กล้าโผล่หน้ามาหาพ่อเลย ลบมุมลบมุม เอ้ยแม่เพชรน่ะคักเนาะ
มินกินอาหารตัวใหญ่ป่ะวันนี้
จ้า
โจเอาบางนัดมาโยนนะลูกเอาบางนัดให้รถ
ดินเนอร์วันพ่อนะคะ
โยนโยนโยนไปข้างในเลย
อุ้ย หาหนองสาวหลามินว่าพ่อเลยมี
สาวหลาถอยดากนี้เหรอ
หนองสาวหลาถอยด่างนี้อยู่ไสนอนั่น
เอ๊ะเป็นสาวกับไอ้พ่อเหรอวะ
เว้ยอยู่ใสนี่ โอ้ ลบหลังมู
ขาสั่นดึด
เออขาสั่นดืดๆเป็นอย่าง หนูกลัวพ่อเหรอ ฮะ
หนาว
อย่าว่าแต่หนองขาสั่นแขน
โอ้
บุ้ย
อารมณ์ดีอารมณ์
เออเฮ้ยลมแห้ง อย่าว่าแต่หนองขาสั่นเลยพี่มินตี้โปโลมาว่าพี่มินกับแขนสั่น เพชรเอ้ยถอยออกมาหน่อย ให้คนอื่นเขาได้เข้าใกล้บ้าง เอ้ยเบิ่ง
หนาวหนาว
คักเนาะ เอาลืมแล้วเด้อว่าลูกชายอยู่ตรงไหนนะลืมแล้ว นั่นนั่นนั่นถอยมาอีกเอา ก็สุขสันต์วันพ่อนะคะขออวยพรให้พ่อๆทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จดังมุ่งมั่นปรารถนาค่ะ วันนี้วันพ่อก็พาน้องแก้วพี่นพรัตน์นะคะน้องแก้วหายแล้วไปอยู่มุมด้านหลังมากิน ข้าวเช้าอาหารเช้ากับคุณพ่อศิลป์วันนี้ก็มีกล้วยกับสับปะรดมาฝากคุณพ่อด้วย โอ้พี่นพนี่หน้าตาเหมือนกันมากเลย เหมือนกันมากเลยอะนาย
ปล่อยหน่อยก็ได้ละเรียนโซ่จ้อง เรียนโซ่จ้องปล่อยเลย ไป จอเลยจอเลยเออ
แม่เพชร
ยืนกันบ่ให้ไทยยิบใจเลยนะ แล้วเอาบางนั้น
อากอน อะไร เว้ยไปไหนคะทำไมน้องไม่ไปหาพ่อบ้างอะ น้องไปหาพ่อหน่อย
สาวเหรอ
ไปหาพ่อไป ไปเร็ว เฮ้ย
เฮ้ยมันตามพี่มิ้นอ่ะรู้เข้าใจไหม
รู้ค่ะ
ตามพี่มิ้นอ่ะ
เพราะว่าพี่มิ้นอัญเชิญหลวงพ่อกล้วยมาเต็มกระเป๋าเลย
อยู่ที่บ้านก็ยังมีลูกเหลือไว้ให้อยู่ อันนี้แบ่งไม้พ่อ
ไม่กล้าไปหาพ่อเลย ไม่กล้าไปหาพ่อเลย
หาแต่คนนี่หาแต่ของกิน
พี่สละถุง
ช็อกโกแลต
พี่สละถุงยางชีพให้พ่อรุนแล้วนั่น ไปตามพ่อไปอยู่กับพ่อหนุนไป หนูมีสองพ่อพุ่นเด้อ มีพ่อรุนกับพ่อศิลป์พุ่นเด้อ อะแก้วมา แก้วมาสวัสดีพ่อรุนยัง น้องสวัสดีพ่อรุนยัง ฮะน้องสวัสดีพ่อรุนยัง ไม่เอาไม่ใช่พี่หนุนหันไปสวัสดีพ่อหนุนมานี่มา อ่ะสวัสดีพ่อรุนก่อนเร็วมาสวัสดีค่ะเว้ย มาไปกินกล้วยกับพ่อหนุน นี่พ่อหนูอีกคนนะนี่ นู่นมีอุ้ยยืนคู่กันเลยนี่พ่อกับพ่อ ดินเนอร์กับพ่อ มีพ่อศิลป์กับพ่อลุนน้องแก้วเป็นยังไงน้องแก้วกลัวไม่กล้าเข้าใกล้พ่อศิลป์ กลัวพ่อศิลป์หนูก็อยู่กับพ่อลุนก็ได้เด้อแก้วเด้อ อันนี้ <laughs> โอ้ยตื่นตื่นตื่น <laughs> พี่จอนค่อนข้างเยอะนะคะ <laughs> พี่จอนแถวนี้ค่อนข้างเยอะ เสียง effect sound ก็จะดีประมาณนี้ค่ะพี่ๆน้องแก้ว ไม่กล้าเข้าใกล้พ่อศิลป์จริงๆนะคะเนี่ย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้าค่ะ สุขสันต์วันพ่อพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
นี่